สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย เทศบาลตำบลบางเมือง จัดโครงการแก้ไขปัญหาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจำปีงบประมาณ 2567 ภายใต้กิจกรรมอากาศดีที่บางเมือง เพื่อสร้างความรับรู้ความเข้าใจและแนวทางการปฏิบัติให้กับคนในชุมชน นาวาเอกอนุศักดิ์นาคทิมนายกเทศมนตรีตำบลบางเมือง เป็นประธานกล่าวเปิดงานกิจกรรมอากาศดีที่บางเมือง โดยมีนายอิทธิชัยชูเรนูปลัดเทศบาลกล่าวรายงานโครงการ พร้อมกันนี้ยังได้มีคณะผู้บริหารของเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม โดยโครงการแก้ไขปัญหาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจำปีงบประมาณ 2567 ซึ่งว่าด้วยปัญหาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ ปัญหามลพิษปัญหาน้ำเน่าเสียปัญหาฝุ่น PM ซึ่งนับวันจะทวีคูณขึ้น โดยเว็บไซต์ House Fresh ได้รายงานคุณภาพอากาศของโลกในแต่ละเมืองทั่วโลก พบว่าการจัดอันดับเมืองที่มีสภาพอากาศแย่ที่สุดในโลก จังหวัดสมุทรปราการของไทยติดอยู่ในอันดับที่ 9 ดังนั้นจึงมีแนวคิดแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม การควบคุมและลดมลพิษ จึงได้เกิดโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่ออบรมประชาชนในเขตเทศบาลตำบลบางเมือง ให้มีความรู้ทั้งมลพิษทางอากาศและช่วยกันหาแนวทาง ในการควบคุมดูแลสภาพอากาศในพื้นที่ให้ดี โดยได้มีการเชิญวิทยากรที่มีความรู้ จากมูลนิธิสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนประเทศไทย เพื่อจะมีการให้ความรู้กับผู้เข้าร่วมในโครงการ และการร่วมบูรณาการในการแก้ไขปัญหามลพิษและปัญหาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ ให้บรรเทาเบาบาง เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในพื้นที่ต่อไป
นะครับแล้วก็ มีความสำคัญยิ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหามลพิษทางอากาศนะครับเขตจังหวัดสมุทรปราการนะครับได้ กระทบนะครับได้ผลกระทบอยู่มากพอสมควรทางเฟสนะครับ ได้รายงานผลการวิเคราะห์ข้อมูลคุณภาพอากาศจะได้ รับรู้นะครับในการที่จะปฏิบัติตัวตนอย่างไรในการที่จะใช้ชีวิต100คนนะครับตอนนี้ได้เวลาพอสมควรครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านนาวาเอกอนุศักดิ์นาคทิมนะครับท่านได้กรุณากล่าวเปิดการอบรมต่อไป
ผู้ครองกำนันณรงค์พลทองกรปลัดตำบลบางเมืองใหม่ท่านวิทยากรและผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแก้ไขปัญหาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจำปีงบประมาณความเข้าใจอย่างถูกต้องถึงเรื่องมลพิษทางอากาศพร้อมทั้งร่วมกัน รักษาแนว
ชูกำปั้นมือขวาค่ะ บางเมืองเฮ้
เก่านะครับ ของอยุธยาแถวตลาดหัวหล่อ คนอยุธยาไม่รู้เลยแต่ว่าน้องๆทีมงานโอเคนะครับก็ดูเป็นเอ้ยมันมัวๆอยู่นะครับ14มันเป็นฝุ่นอย่างนั้นเลย ต้องถามที่พอดีคนอยุธยาอยู่ข้างนอกผมหายใจคล่องนะแต่ตอนนี้ไม่ค่อยคล่องนะเหมือนกันแต่ว่าขาวเลยไม่น่าเชื่อนะนี่คือเรื่องที่เรากำลังจะเจอ รุ่นเราในส่วนของการทำงานของทางนักการเมืองเขาจะเรียกนะในส่วนเราจะเรียกนายกเทศมนตรีนะครับมีผู้ช่วยมีรองนายกเทศมนตรี นายกแต่งตั้งนะครับมีทีม
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย